การตรวจคัดกรองสุขภาพเป็นบริการทางการแพทย์เชิงป้องกันชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นการตรวจหาโรคหรือภาวะผิดปกติ ในที่ซ่อนอยู่ในกลุ่มประชากรทั่วไป การตรวจนี้จะทำให้เราพบโรคหรือภาวะผิดปกตินั้น ตั้งแต่ท่านยังไม่มีอาการ มีอาการแล้วแต่ยังไม่ทราบว่าเป็นโรค หรือท่านมีปัจจัยเสี่ยงของโรคนั้นๆที่จะเกิดขึ้นได้ การตรวจคัดกรองสุขภาพนี้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เมื่อเทียบกับที่ท่านต้องป่วยเป็นโรคหนักแล้วและมารักษาตัว การตรวจคัดกรองสุขภาพนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างกว้างขวางในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว องค์การอนามัยโลกได้พูดถึงการตรวจคัดกรองสุขภาพไปว่า ควรเป็นการตรวจคัดกรองในโรคที่มีความสำคัญในประเทศนั้น สามารถป้องกันได้รักษาได้ แล้วก็มีความพร้อมด้านเครื่องมือการตรวจวินิจฉัย ผู้ที่มาตรวจมีความเข้าใจเกี่ยวกับโรคนั้นเป็นอย่างดี ในปัจจุบันสาเหตุหลักของการเสียชีวิตในคนไทย สาม อันดับแรกประกอบด้วย หนึ่ง โรคมะเร็ง สอง โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือเส้นเลือดหัวใจตีบตัน และ สาม โรคหลอดเลือดสมองตีบหรือแตก ซึ่งการตรวจสุขภาพของเรานั้นก็ควรที่จะตรวจเพื่อค้นหาปัจจัยเสี่ยงต่อโรคเหล่านี้ เช่น การซักประวัติถึงโรคประจำตัว ยาที่ท่านใช้อยู่เป็นประจำ ประวัติโรคประจำตัวของคนในครอบครัว ประวัติการดื่มสุราและการสูบบุหรี่ และการตรวจร่างกายเบื้องต้น เช่น การชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง วัดรอบเอว เพื่อประเมินภาวะโภชนาการ การตรวจชีพจรและการเต้นของหัวใจ ความดัน รวมไปถึงการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ การตรวจเลือดเพื่อค้นหาภาวะโลหิตจาง ตรวจเลือดดูระดับน้ำตาลและระดับไขมันในกระแสเลือด ตรวจหาเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี เชื้อ เอช ไอ วี ตรวจคัดกรองโรคมะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม มะเร็งตับ หรือการใช้นิ้วตรวจเพื่อค้นหา มะเร็งต่อมลูกหมากและมะเร็งลำไส้ นอกจากนั้นอาจจะมีการตรวจอุจจาระ ตรวจปัสสาวะ การตรวจเอ็กซเรย์ปอด เพื่อคัดกรองวัณโรคปอด การตรวจคัดกรองสุขภาพนี้ นอกจากเป็นการตรวจเพื่อค้นหาโรคให้กับท่านแล้ว ยังเป็นการเปิดโอกาสให้ทีมบุคลากรทางการแพทย์ สามารถเข้าถึงรู้ถึงปัจจัยเสี่ยงของท่านที่จะเกิดโรคได้อนาคต และได้รับคำแนะนำให้คำปรึกษาทั้งเรื่องการกิน การออกกำลังกาย อาหารเสริมและยาที่ควรสำหรับท่าน รวมไปถึงการให้คำแนะนำเรื่องการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคที่เหมาะสมในแต่ละบุคคล สุดท้ายนี้การตรวจคัดกรองสุขภาพจะเป็นการที่ทำให้ท่านมีสุขภาพดีเท่าเดิมหรือแข็งแรงมากขึ้น และถ้าหากท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติม และต้องการตรวจคัดกรองสุขภาพ สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ โรงพยาบาล Samitivej ศรีราชาครับ